เรามาชมบทบาทสมมุติเรื่องสัญญาเช่าของบริษัท พี เจ Group จำกัด กันได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับคุณแน็กเดี๋ยวผมฝากคุณแน็กติดต่อเลขาให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนัดคณะกรรมการทุกคน แล้วก็พนักงานทุกคนด้วยประชุม เดี๋ยวประสานเลขาให้ผมด้วยให้ทำหนังสือแจ้งประชุมด้วยครับ
รับทราบค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ฮัลโหลเลขาดาด้า พรุ่งนี้ประธานต้องการที่จะประชุม ขอให้คุณได้จัดทำหนังสือแจ้งประชุม แล้วก็ส่งภายในวันนี้เลยนะคะ
เลขาเล็กนะคะ ฮัลโหล อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ โอเค โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ฝ่ายประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวคุณช่วยส่งวิดีโอ Presentation ของบริษัทที่เราเพิ่งถ่ายทำกันล่าสุดให้ผมมา recheck หน่อยนะครับ ว่าผ่านหรือเปล่า โอเคหรือเปล่านะครับ ครับ ส่งให้ผมตอนนี้เลยครับ ทางทางเมลก็ได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะท่านประธาน เดี๋ยวหนูส่งให้ในเมลนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าว คุณดาวส่งคลิปมาให้ผมดูแล้วเหรอ อืม โอเค โอเคเนี่ยเดี๋ยวลองดูสักหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท พี เจ Group จำกัดค่ะ พันธกิจของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ จัดส่งสินค้าตรงเวลาทำให้ลูกค้าพึงพอใจนะคะ
วิสัยทัศน์ของเรานะคะ สร้างความเป็นเลิศด้านผลิตภัณฑ์ สู่มาตรฐานสากลค่ะ
ก็สำหรับบริษัท พี เจ Group ของเรานะครับ ก็ได้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ โดยมีทุนจดทะเบียน หนึ่งล้านบาทนะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้มาเปิดนะครับ บริษัทสาขาย่อยที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ โดยมีผมนะครับเป็นประธานบริษัทคนปัจจุบันนะครับ แล้วก็ได้มีการพัฒนาสานต่อมาเรื่อยๆนะครับ โดยมีประเทศลาวนะครับเป็นตลาดหลักของเรานะครับ เราจะส่งออก ไปที่ประเทศลาวกำไรหลักๆของเราก็ได้มาจากประเทศลาวนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้เราได้มีการนำเข้าปลาซาบะนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเข้ามาแปรรูปในโรงงานของเราด้วยนะครับก็บริษัทของเราถือว่ามีกำไรต่อเนื่องมาตลอดทุกปีจนถึงปัจจุบันนะครับ อ๋อลืมไปวันนี้มีประชุมนี่อืมเดี๋ยวไปประชุมก่อนดีกว่า ครับเชิญครับ
ขออนุญาตนะคะท่านประธาน
ครับ มีอะไรครับเลขา
คือตอนนี้นะคะได้เวลาประชุมแล้วนะคะพนักงานทุกคนรออยู่ที่ห้องประชุม
ครับโอเคขอบคุณมากครับครับไปเดี๋ยวนี้ครับ
ท่านประธานไปประชุมนะคะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววดายโกะนะคะชื่อเล่นชื่อดาด้านะคะตำแหน่งเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจิรดาแดงพเนินค่ะชื่อเล่นชื่อนิ่งแน็ก ตำแหน่งฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวดวงดาวลำละเอียดชื่อเล่นชื่อดาวตำแหน่งหัวหน้าบัญชีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุนิสาชันแท้ชื่อเล่นชื่อปุ๊กค่ะตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการผลิตค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววรรณชนกศรีสุขชื่อเล่นชื่อสองแผนกฝ่ายจัดซื้อค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิชาเสชื่อเล่นชื่อยัดนะคะตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย เอช อาร์ ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวคณิษฐาเสาทองชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะหัวหน้าฝ่ายการตลาดค่ะ
และผมว่าที่ร้อยตรีอนุพงศ์เกิดสุขประธานกรรมการบริษัทครับ ครับในส่วนของที่ผมนัดมาประชุมวันนี้นะครับก็เพื่อที่จะชี้แจงให้หัวหน้าแผนกทุกฝ่ายรับทราบนะครับว่า เรื่องแรกบริษัทของเรานะครับจะทำการไปออกบูธนะครับเปิดบูธที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับเรื่องนี้ผมจะมอบหมายให้ทางหัวหน้าฝ่ายการตลาดนะครับไปจัดการไปติดต่อนะครับกับเซ็นทรัลนะครับแล้วก็จะชี้แจงรายละเอียดให้ผมด้วยว่ามีข้อมูลรายละเอียดยังไง นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่สองก็คือผมจะสอบถามในส่วนของ สัญญาเช่าแบบ leasing นะครับของบริษัทของเรา ตอนนี้นะครับจากข้อมูลที่ผมได้มาก็คือใกล้จะครบสัญญาแล้วนะครับจะมาถามความเห็นพวกคุณทุกคนว่า เราเนี่ยจะทำการเช่าแบบ leasing ต่อไปหรือไม่นะครับหรือว่าเราควรจะหยุดเช่าแค่นี้นะครับขอความเห็นพวกคุณทุกคนหน่อยครับ
เช่าต่อไปดีกว่าค่ะ
โอเคผมเหตุผลอะไรทำไมถึงเช่าต่อครับ
สัญญาเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะคะ เอกสารอะไรเราก็พร้อม
โอเคได้งั้นก็ตัดสินใจเช่าแบบ leasing ต่อนะครับแล้วก็ในส่วนของที่สามนะครับ ผมตัดสินใจว่าเราจะซื้อรถนะครับขนส่งอาหารแช่แข็งคันใหม่นะครับซึ่งคันเดิมเนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยขนส่งไม่พอนะครับผมได้พิจารณาแล้วว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อรถแช่แข็งคันใหม่เนี่ยมันอาจจะเพิ่มนะครับในส่วนของการขนส่งให้เราได้อาจจะเพิ่มกำไรแล้วก็ยอดขายให้เราได้เพิ่มขึ้นอันนี้ผมจะให้ฝ่ายจัดซื้อนะครับหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อไปทำการติดต่อที่โชว์รูมให้ผมด้วยนะครับว่ามีรายละเอียดแล้วมีข้อมูลยังไงนะครับครับวันนี้ก็ขอปิดการประชุมเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านมากครับ
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
เอ่อติดต่อเช่าบูธโปรโมทสินค้าค่ะของทางเซ็นทรัล
ค่ะ
เราสามารถลงสินค้าได้ตรงไหนบ้างคะมีที่ว่างให้เราไหมคะ
อืมในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะอยู่ในชั้น G ค่ะเราจะมีล็อกในการเช่าให้อยู่นะคะสามารถที่จะนำสินค้ามาตั้งได้เลยค่ะ
ค่ะ
เออแล้วก็ ในส่วนของรายละเอียดนะคะก็คือเอ่อทางเซ็นทรัลนี่คะจะจัดแบบ งานประมาณสามวันค่ะแล้วก็ถ้าทำสัญญาเช่ากับเราก็จะวันละเจ็ดพันบาทค่ะถ้าสะดวกทำสัญญาวันนี้ก็สามารถเซ็นสัญญาได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะคุณลูกค้าอ่านรายละเอียดสัญญาให้เรียบร้อยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการแบบมีปัญหากันทีหลังนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเช่าซื้อรถค่ะอาขอรายละเอียดการเช่าซื้อด้วยค่ะ
มีการผ่อนประมาณระยะเวลา เจ็ด ปีถึง สิบ เจ็ด ปีถึง สิบ ปีค่ะ แล้วก็มีดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ลูกค้าสนใจไหมคะ
สนใจค่ะ
อ่าเรามาทำสัญญากันเลยไหมคะ ค่ะลูกค้าเซ็นตรงนี้นะคะ แล้วเรื่องวันรับรถลูกค้าจะมารับประมาณวันไหนคะ
ประมาณอาทิตย์หน้าค่ะเดี๋ยวติดต่อกลับไป
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานคะ มีข้อสรุปแล้วนะคะว่าพรุ่งนี้มีการประชุมอ่าบ่ายโมงนะคะเริ่มการประชุมบ่ายโมงค่ะ
โอเคครับได้ข้อสรุปทุกแผนกแล้วใช่ไหมโอเคครับได้ครับรับทราบ
ใช่ค่ะ
โอเคครับทุกคนผมได้ข้อมูลมาว่าทุกท่านได้ไปทำการติดต่อ ข้อมูลให้ผมแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตทราบรายละเอียดก่อนครับในส่วนของเรื่องเซ็นทรัลว่าไงบ้างครับ
ค่ะ ในหนึ่งวันนะคะจะเขาจะเก็บค่าที่นะคะเจ็ดพันบาทนะคะแล้วก็ได้เซ็นสัญญากับทางเซ็นทรัลเรียบร้อยแล้วค่ะ
วันละเจ็ดพันเลยครับ
ค่ะ
แล้วบูธเราอยู่ที่ชั้นไหน
ชั้น G ค่ะ
ชั้น G ใช่ไหมโอเค ได้ครับ แล้วในส่วนของการ เช่าซื้อรถล่ะครับเป็นไงบ้างรายละเอียด
เช่าซื้อรถนะคะรายละเอียดก็คืออาอายุการเช่าซื้อนะคะเจ็ดถึงสิบปีแล้วก็ดอกเบี้ยสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเคครับค่ารถเท่าไหร่ครับราคาเกณฑ์เท่าไหร่
ประมาณแปดแสน
แปดแสนโอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้ที่มาประชุมกันครับขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ
บทบาทสมมุติของบริษัท พี เจ Group จำกัด วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
จบแล้วครับ ปิดกล้องปิดกล้อง